ก็ <coughs> เหตุการณ์บ้านเมืองในระยะนี้ก็ คงจะเป็นคติ <coughs> ให้แก่พวกเรา ทำให้เราเห็นว่าที่เรามี ที่อยู่ที่อาศัยที่ อบอุ่นร่มเย็นมันมีค่ายังไง ในเวลาที่มีเหตุ กระทบกระทั่ง มันกระทบกระเทือนกันยังไง เนี่ยเราจะต้องเห็นคุณของบ้านของเมืองของประเทศชาติ ว่ามีความสำคัญยิ่งกว่าเราแบบนี้แหละ ที่องค์หลวงตาท่าน มาบอกมาเตือนพวกเรา เพราะในสมัยนั้นเนี่ยพวกเรามองไม่เห็น ชัดเท่านี้ หลวงตาท่านใช้คำว่า อะไรเป็นสงครามเงียบ สงครามเงียบ ก็คือเรานี่ <coughs> เพลียงพล้ำหรือล่มจมได้ทั้งๆที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัว แตกต่างจากเหตุการณ์ในปัจจุบัน ก็คือเราเห็น พิษภัยชัดเจน เห็นพยันตรายที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าชัดเจน เมื่อเราเห็นภัยเราก็ต้องมองเห็นคุณ มองเห็นคุณของปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ ตลอดจนผู้ที่เสียสละ ที่ปกป้อง ดูแลรักษา เขตแดนให้พวกเรา ตลอดจนบ้านเมืองที่ผ่านๆมาในอดีต เมื่อเรามองเห็นภัยเราต้องมองเห็นคุณด้วย ถ้าเรามองเห็นภัยอย่างเดียวเราก็ไม่เห็นคุณ เราก็ยังเป็นผู้เอารัดเอาเปรียบอยู่ แล้วเมื่อเรามองเห็นภัยเราก็ต้องเห็นคุณ ที่พวกเราจะต้องทำอะไรก็ตามระลึกนึกถึงส่วนรวมเสมอ เนี่ยเพราะส่วนรวมมีผลต่อเราที่เป็นส่วนย่อยลงมา ถ้าเรา ไม่ฝึก ไม่สร้างอุปนิสัยที่ทำอะไรเพื่อส่วนรวม วันหนึ่งมันก็ด้วยความเห็นแก่ตัวมากเข้ามากเข้ามากเข้ามันก็มีเหตุเพศภัยเกิดขึ้น การที่เราจะเกิดเคราะห์กรรมอะไรก็ตามมีเหตุ ไม่ได้ว่าอยู่ๆจะเกิดขึ้นมาลอยๆเพราะเราเคยเป็นผู้เบียดเบียนไหม ลองไปดูตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เหตุที่เกิดขึ้น ทำให้ ศากยวงศ์ทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นแบบนั้นเพราะเคยทำอะไรไว้เคยทำสิ่งนั้นไว้เคยทำสิ่งนี้ไว้ ผลก็เลยต้องได้รับ เหตุ ที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเอาอย่างบ้านเมืองที่เป็นปึกแผ่นมั่นคงแล้วอย่างพระเจ้าพิมพิสารอย่างนี้ ก็ยังมีเหตุที่ท่านเคยทำครั้งนั้นครั้งนั้นไว้ จึงได้โดนลูกยึดอำนาจ โดนลูกเกลียดชังพ่อ ถึงขนาดทำร้ายพ่อ จับพ่อขังคุกอย่างนี้ก็ยังมี ทั้งที่ท่านเป็นถึงพระโสดาบัน ท่านก็ยังไม่ได้ไปรอดพ้นจาก เวรจากกรรมที่ได้เคยกระทำมาแต่การก่อน แต่บุญนี่ก็ส่งท่านแม้ท่านจะอยู่ในที่ลำบาก บังคับให้อดข้าวอดน้ำอยู่ในที่จองจำทั้งที่เป็นผู้ มีกำลังวังชามากที่สุดในยุคสมัยนั้นถือว่าแข็งแกร่งที่สุดแต่ท่านไม่ยอมสู้ลูกนะ ก็ท่านถือคุณธรรม ลูกอยากได้เหรออยากได้เอาเลยก็เถอะ พอรู้ว่าลูกอยากได้สมบัติ ยกให้เลยไม่เอาแต่ลูกยังไม่ไว้ใจเพราะลูกมีพระเทวทัตยุแยง ไม่ไว้ใจทำยังไง ก็เลยว่ายังไว้ใจไม่ได้เดี๋ยววันใดวันหนึ่งประชาชนทั้งหลายยังรักพระเจ้าพิมพิสารอยู่ อาจจะมายึดอำนาจคืนก็ได้ บัลลังก์ของเรายังไม่ปลอดภัยเพราะนั้นจึงหาอุบายฆ่านะก็คือไม่ให้กินอาหาร ไม่ให้เห็นพระพุทธเจ้าจากอยู่ในที่คุกที่ตารางมองไปไม่ให้เห็นไม่ให้ได้ยิน เห็นเดินจงกรมอยู่ก็เอามีดกรีดไม่ให้เดิน ไม่ให้ระลึกนึกถึงแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าลองคิดดู ในเวลานั้นพระเกลียดชังพ่อแล้วก็เกลียดชังพระพุทธเจ้าด้วย นี่คือลูก จากคำยุแยงตะแคงรั่วของพระเทวทัตเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้อยู่ในที่สงบร่มเย็นแล้ว เนี่ยก็ยังมีเหตุอย่างนั้น ท่านเองไม่สู้ลูกลูกอยากได้เหรอให้ ลูกทำอย่างนั้นก็ไม่โกรธไม่เกลียดไม่มีคำว่าอาฆาตพยาบาทเพราะพระโสดาบันเป็นผู้เข้าใจเรื่องของกฎแห่งกรรม ยอมรับได้อย่างดุษฎี ยอมรับในบทกรรมนั้นๆเพราะงั้นเถอะแต่ก็ไม่สามารถทำลาย จิตใจของท่านได้ทำลายได้แต่ร่างกายเพราะจิตใจของท่านยกระดับขึ้นมาเป็นลำดับไปนะ นี่ก็คือเป็นข้อเอามาเปรียบเอามาสอนพวกเรา เนี่ยสำหรับในยุคสมัยพวกเราที่เราได้เห็นก็คือหลวงตาใช้คำว่าสงครามเศรษฐกิจสงครามกลืนกินอย่างเงียบ ไม่มีปืนผาหน้าไม้ไม่มีระเบิด ไม่มีทิ้งระเบิดใส่กัน แต่พวกเราสามารถสิ้นชาติได้ สามารถล่มจมได้ชั่วพริบตา เพราะเวลาทำลายกันเขาทำร้ายที่ค่าเงิน เราเก็บเงินเก็บทองไว้ทั้งตลอดชีวิตเราเก็บไว้ปรากฏว่าถูกพังทลายเงินที่เราเก็บไว้ทั้งหมดกลายเป็นศูนย์ไม่มีค่าไม่มีราคา เพราะฉะนั้นทำลายตรงนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ปืนผาหน้าไม้แต่ทำลายด้วยทำลายค่าเงินที่เราได้เก็บสะสมมาทั้งชีวิตของเราหรือที่เราจะต้องมีต่อไป แต่เมื่อเงินหมดสิ้นแล้วไม่มีงบประมาณส่งมาส่งมาส่งมาสิ้นหมดทุกอย่าง นั่นแหละก็เป็นวิธีการทำลายได้อีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นในเวลานั้นหลวงตาท่านจึงตีเกราะเคาะไม้แล้วก็สอนพวกเรา ไม่ได้สอนให้ไปเกลียดชังใครนะท่านไม่ได้สอนให้ไปโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทแต่ท่านสอนให้ติตำหนิตัวเอง ว่าผลที่เราเป็นแบบนี้เพราะเราโลภโลภโมโทสัน ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอมีเท่านี้ก็อยากลงทุนเข้าไปอีกมีเท่านี้ก็อยากลงทุนเข้าไปหรือความอยากได้ทำให้ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาไม่รู้จักพอ อันนี้ก็มีแล้วอยากมีอันนั้นอีกอันนี้ก็มีแล้วอยากมีอันโน้นอีกในที่สุดล่มจมนะกลายเป็นหนี้ระดับชาตินี่แหละที่ทำให้ทำลายค่าเงินบาทก็มาจากน้ำมือของพวกเราเองโดยรวมเพราะความไม่รู้จัก มักน้อยสันโดษไม่รู้จักพอความมักน้อยสันโดษนี่แหละคือธรรม ความได้เท่าไหร่ก็ไม่พอได้เท่าไหร่ก็ไม่พออยากมีอยากเป็นอยากเด่นอยากดังอยากได้นี่ตลอดเวลามันก็ทำร้ายตัวเราเองทำร้ายตัวเราเองส่วนย่อยจนกระทั่งทำร้ายไปถึงทั้งชาติเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม ท่านสอนให้เสียสละทั้งที่กำลังจะล่มจะจมติดหนี้ติดสินนั่นแหละท่านสอนให้ทำบุญทำบุญให้ทานทำบุญให้ทานอำนาจบุญอำนาจทานที่ท่านพาทำคนละเล็กคนละน้อยนี่แหละเลยกลายเป็นพยุงรักษาชาติบ้านเมือง ค่าเงินบาทแทนที่จะเพลี่ยงพล้ำตกต่ำลงไปก็กลับค่อยๆฟื้นขึ้นมา ด้วยอุบายธรรมขององค์หลวงตาก็คือการทำบุญให้ทานทานนี่แหละที่เราทำมามันกำลังจะขาดตกบกพร่องเราจึงเป็นผู้สูญสิ้น อำนาจทานสูญสิ้นแม้มีอยู่แม้เป็นเศรษฐีอยู่ก็กลายเป็นยาจก นะแม้มีบ้านมีเรือนก็ถูกพายุถูกฝนฟ้าถูกลมพาถูกไฟถูกสิ่งต่างๆทำลายนะด้วยอำนาจของบุญของทานที่หมดไปเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนพวกเราเสมอว่าเกิดทุกภพทุกชาติให้ทำบุญทำทาน ทำไปหมดทุกสิ่งทุก ทั่วถึงว่างั้นเถอะทำบุญกับผู้มีพระคุณนี่ก็ทำบุญทำบุญทำทานแต่ท่านไม่เรียกว่าทำบุญทำทานท่านเรียกว่าตอบแทนคุณ ทำบุญกับผู้ที่ด้อยกว่าอันนี้เรียกว่าเมตตากรุณา ทำบุญ กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนี่เรียกว่าอุทิศส่วนกุศลผลบุญ ทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นบุญเป็นอำนาจบุญอำนาจทานที่จะค้ำจุนเราให้เรารอดแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นพักเป็นตอนไป ในเมื่อบุญของเราจะหมดเราก็ได้ต่อเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนที่เราเกิดเหตุเภทภัยต่อทรัพย์สินเงินทองต่อชีวิตนี่ก็คือด้วยอำนาจของบุญของทานหมดไปถ้าเกิด จากทรัพย์สินมีบ้านก็อยู่ไม่ได้ มีสิ่งนั้นก็อาศัยไม่ได้ต้องอพยพหลบลี้หนีไปเพราะเราทำบุญทำทานเนี่ยเราเคยบกพร่องในส่วนนี้ เราเคยไปทำลายทรัพย์สินเงินทองของผู้นั้นผู้นี้มาก่อนสิ่งเหล่านั้นก็ย้อนกลับมาหาเรา แล้วเราบาดเจ็บล่ะล้มตายล่ะก็ด้วยอำนาจที่เราเคยเบียดเบียนเคยทำสิ่งที่ ทำลายชีวิตอวัยวะ ของผู้นั้นของสัตว์นั้นสัตว์นี้มันก็ย้อนกลับมาหาเรา ท่านจึงสอนให้เรารักษาศีลเพราะศีลนี่แหละที่จะคุ้มครองให้เกิดเหตุเพศ ภัยอันตรายอะไรก็มักจะแคล้วคลาดไปไม่เจอได้ง่ายก็โดยอำนาจของศีลเพราะเราเป็นผู้ไม่ค่อยเบียดเบียนใครถ้าเรามักเบียดเบียน มีเหตุอะไรขึ้นมาลงมาเบียดเบียนที่เราอยู่เสมอว่างั้นเถอะเบียดเบียนไม่ได้เบียดเบียนทรัพย์เบียดเบียนอวัยวะและชีวิตเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้รักษาศีลอย่าไปทำร้ายชีวิตสัตว์อย่าไปเบียดเบียนสัตว์อย่าไปทรมานสัตว์ ด้วยเหตุเหล่านี้เองถ้าทรมานมนุษย์ทำร้ายมนุษย์เบียดเบียนมนุษย์ด้วยกันไม่มีเมตตานะมีอะไรก็เอาแต่เราเป็นที่ตั้งเพราะนั้นก็เบียดเบียนผู้นั้นผู้นี้ที่อยู่รอบตัวเราให้ได้รับความกระทบกระเทือนสิ่งเหล่านี้ก็จะย้อนกลับมาหาเราสักวันหนึ่ง เพราะเราได้สะสมความเบียดเบียนไว้เรื่อยๆเนี่ยท่านสอนแบบนี้องค์หลวงตาเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านออกไปเทศนาช่วยชาติท่านไม่ได้เทศนาให้รักชาติท่านเทศนาให้พวกเรารักในศีลในธรรมความเป็นผู้รักในศีลในธรรมนี่แหละจะทำให้เราเป็นผู้รักชาติรักส่วนรวมแล้วก็เห็นคุณประโยชน์ของส่วนรวมว่าเราอยู่ได้อย่างสบายทำมาหากินได้สะดวกร่ำเรียนได้สะดวกใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยมาจากความเสียสละของคนรุ่นก่อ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 นทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นเหตุเหล่านี้เราทำบุญอะไรก็จงอุทิศไปแด่ท่านผู้มีพระคุณเหล่านั้นทั้งหลายที่ได้เสียสละเลือดเนื้อชีวิตปกปักรักษาบ้านเมืองเนี่ยส่วนรวมทำให้เราได้อยู่ได้อย่างสบายจากเหตุเหล่านี้พร้อมกันนั้นก็ฝึกเนี่ยอะไรที่มันเป็นความโกรธความเกลียดเนี่ยนะเรารู้จักเท่าทันอะไรที่เป็นคนพาลจะไปสอนให้รักท่านก็ไม่ได้สอนให้รักแต่ท่านไม่ให้ไว้วางใจไม่ให้คบค้าสมาคมท่านให้คบบัณฑิตผู้ที่มีความซื่อสัตย์ผู้ที่มีศีลมีธรรม ผู้ที่ อะไร ส่งเสริมแต่คุณงามความดีท่านให้คบค้าบัณฑิตแล้วก็ให้หลีกเล่นหนีไปจากคนพาลทั้งหลาย คนพาลนี่ไปคบค้าแล้วมีแต่ความซวยเกิดขึ้นในชีวิตของเราเพราะนั้นให้รู้จักคนพาลมีประเภทไหนบ้างอย่างไรอย่างไรหลบหลีกปลีกตัว การเลือกตั้งก็คือการเลือกคนพาลหรือจะเลือกผู้ที่เป็นบัณฑิตนั่นแหละนี่มันก็อยู่ที่เราเช่นกันเลือกขึ้นมาแล้วทำให้เราต้องมาแบกความเสี่ยงอันตรายต่างๆเนี่ยท่านก็สอนให้รู้จักเข็ด รู้จักเข็ดเพราะฉะนั้นให้พินิจพิจารณาให้ดีผู้ใดที่มีจิตใจเสียสละอย่างแท้จริงเป็นผู้ที่ไม่คว้าเอาชาติบ้านเมืองมาเป็นผลประโยชน์แก่ตัว เห็นชาติบ้านเมือง มีแต่จะสละ ผลประโยชน์ส่วนตนให้แก่ชาติบ้านเมืองเห็นชาติบ้านเมืองเป็นเนื้อเป็นหนังยิ่งกว่าเป็นเนื้อเป็นหนังที่จะเกิดขึ้นในตัวของเราเองในก๊กในหมู่ในพวกของตัวเองเนี่ยผู้นี้แหละเป็นผู้ที่เราจะต้องพินิจพิจารณานะอันนี้ท่านสอนเพราะว่ามิฉะนั้นก็ทำให้เราต้องมาลำบากลำบนมาเดือดเนื้อร้อนใจทั่วถึงกันไปหมดเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เราพินิจพิจารณาให้ดีด้วยความเฉลียวฉลาดรอบคอบอย่าเห็นแก่ว่าเป็นกลุ่มของเราคนของเรายิ่งกว่าเห็นชาติทั้งชาติว่าจะต้องมีหลักความมั่นคงให้เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่หลวงตาสอนทั้งนั้นเตือนทั้งนั้นมิฉะนั้นเราก็จะต้องตกอยู่ในภาวะที่อันตรายอยากให้ทำอย่างนั้นเขาก็ไม่ทำด้วยอยากให้ทำอย่างนี้ที่จะเป็นผลดีแท้ๆก็ไม่เขาก็ไม่ทำด้วยทั้งที่เพราะเรายื่นมือยื่นไม้ยื่นดาบให้แก่ผู้นั้นนะเขาก็เป็นผู้ถือมีดถือดาบแทนพวกเราแทนที่จะถือมีดถือดาบในการปกป้องบ้านเมืองก็ถือนี่ถือมีดถือดาบเป็นเพชฌฆาตสังหารพวกเรากันเองให้เราได้รับความยากลำบากเพราะนั้นก็ขอให้พวกเรานำสิ่งเหล่านี้เอามาพินิจพิจารณาแล้วก็ปราศจากอคตินะอย่าเห็นแก่ความรักความผูกพันยิ่งกว่าประโยชน์ที่จะขึ้นแก่ชาติหลวงตาเนี่ยไม่สอนให้รักใครนะ ใครทำไม่ดีท่านติติงทันทีติเพื่อก่อติเพื่อปรับตัวถ้าไม่ปรับตัวก็ดุมากขึ้นดุมากขึ้นเพราะอะไรเพราะบุคคลผู้นี้ทำร้ายทำลายคนส่วนรวมมากเมื่อทำร้ายทำลายคนส่วนรวมมากในฐานะที่หลวงตาเป็นผู้มีเมตตาธรรมท่านก็ออกปกปักรักษาคนส่วนรวมด้วยการตำหนิติเตียนไม่ได้ติเตียนด้วยความโกรธเกลียดเพราะท่านเป็นผู้ภาวนาแล้วเป็นผู้แก้ไขความชำระสะสางความโกรธเกลียดแล้วแต่ท่านออกมาพูดทำไมพูดเพื่อรักษาพวกเรานะเหมือนพ่อแม่นะมีลูกหลายคนลูกผู้นี้รังแกผู้นี้ พ่อแม่ก็ต้องเตือนต้องบอกอย่ารังแก หรือเราเป็นอยู่ในวัดในวาเนี่ยท่านสอนให้เตือนแม้กระทั่งหมา หมาตัวนี้รังแกหมาตัวนี้ท่านให้ตีหมาตัวที่รังแกอย่างน้อยก็ขู่แต่ถ้าไม่ฟังก็ตีหมาก็สงบเงียบได้หมาที่วัดป่าบ้านตาด10 กว่าตัวเนี่ยอยู่ด้วยความสงบงบเงียบไม่รังแกกันไม่แย่งอาหารไม่เอารัดเอาเปรียบนะไม่กัดฉีกกันเพราะว่ามีไม้เรียวพระคอยเตือนเหมือนกันเถอะนี่แหละพวกเราก็เหมือนกันเราอยู่เราจะปกครองเราแทนฐานะผู้ปกครองต้องไม่มีอคติ ต้องมีเมตตาต่อกัน คนที่ควรตำหนิเราก็ตำหนิได้ด้วยความเมตตาที่ควรจะยกย่องชมเชยก็ยกย่องชมเชยด้วยความเมตตาไม่ใช่เพราะลำเอียงเพราะเห็นแก่ผู้นั้นมากกว่าผู้นี้แต่เป็นความเมตตาเสมอกันนี่แหละเป็นความเมตตาแต่พฤติกรรมไม่เหมือนกันความเมตตาเสมอกันการแสดงออกที่บ่งบอกถึงความเมตตาก็ย่อมแตกต่างกันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้ปกครองผู้ใต้ปกครองผู้ปกครองเรา นะปกครองแล้วไม่มีความยุติธรรมนะปราศจากอะไรสิ่งที่ควรทำไม่ทำฐานะประชาชนผู้ใต้ปกครองก็เตือนได้นั่นแหละหลวงตาสอนมาหมดแล้วเนี่ยเตือนได้ค้านได้ตำหนิได้ขับไล่ได้ด้วยความเป็นธรรมนะเอาความโกรธความเกลียดออกไปเอาเหตุเอาผลโดยธรรมเข้ามานี่แหละนี่บ้านเมืองของเราจะไปได้ด้วยหลักเหล่านี้นี่คือหลักการปกครองเพราะฉะนั้นก็ขอให้นำธรรมะขององค์หลวงตาที่ท่านเคยเอามาใช้ในคราวช่วยชาติเราเอามาใช้ในยุคนี้สมัยนี้ ผู้ที่ได้รับความยากลำบากเราก็ต้องดูแลกันเกื้อกูลกัน วันหนึ่งเราก็ลำบากได้เพราะฉะนั้นที่ใดที่ลำบากเราก็เข้าถึงเราก็ช่วยเหลือ ทางวัดเราเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือนะช่วยเหลือที่อะไรศูนย์อพยพมี12ศูนย์ วัดเราได้ช่วยอย่างน้อย3ศูนย์3ศูนย์ศูนย์หนึ่งอยู่ที่สุรินทร์อีก2ศูนย์อยู่ที่ศรีสะเกษอันนี้เพราะว่าบ้านเรือนอยู่ไม่ได้เลยนะต้องอพยพหลบลี้หนีรักบ้านขนาดไหนผูกพันถิ่นที่อยู่ขนาดไหนก็ต้องสละนะก็ต้องไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเป็นผู้ที่น่าเห็นอกเห็นใจที่เราควรจะช่วยเหลือกันวันหนึ่งเราก็ได้รับความลำบากได้ด้วยเหตุใดก็ตามเพราะฉะนั้นโลกจึงอยู่ด้วยการเกื้อกูลซึ่งกันและกันนี่ก็คือหลักธรรม ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนองค์หลวงตาเป็นผู้นำคำสอนของพระพุทธเจ้าออกมาแสดงอย่างเป็นรูปธรรมเรื่อยมาเหตุการณ์นั้นท่านก็แสดงให้เห็นเหตุการณ์นี้ท่านก็แสดงให้เห็นเหตุการณ์นู้นก็แสดงให้เห็นเรื่อยมาท่านไม่ได้เป็นผู้ที่อยู่สบายพอเราสบายแล้วเราเลยไม่ดูบ้านดูเมืองไม่ได้ดูผู้ดูคนท่านออกมาให้เขาได้ก่นด่าว่าตำหนิทำไมหลวงตาพูดจาหยาบทำไมหลวงตามีแต่เอาติเอาว่าเห็นใครก็แย่ไปหมดตัวเองดีอยู่คนเดียวเหรอถูกหลวงตาดีแน่นอนผู้ที่เป็นผู้ที่รับรอง คุณงามความดีขององค์หลวงตาก็คือผู้ที่อยู่กับหลวงตารุ่นแล้วรุ่นเล่าเพราะไปอยู่แล้วก็ดีขึ้นมาเป็นลำดับไปในความสงบในจิตในใจความโกรธความเกลียดความฟุ้งซ่านรำคาญที่เกิดขึ้นในจิตในใจท่านสอนให้เรารู้จักระงับดับลงได้ด้วยอำนาจของสมาธิธรรมดับลงได้ด้วยอำนาจของปัญญาที่พินิจพิจารณารู้เท่าทันในอารมณ์ทั้งหลายที่มันมาหลอกล่อเราเป็นมายา ของจิตของใจที่เราหลงเดินตามมายาทำให้เราโกรธผู้นั้นเกลียดผู้นี้ชังผู้โน้นหลงผู้นั้นเนี่ยไม่มีในจิตในใจของผู้ที่ฝึกหัด สมาธิธรรมปัญญาธรรมเพราะฉะนั้นเมื่อมาอยู่กับองค์หลวงตาและฝึกเห็นผลขึ้นมาเป็นลำดับไปจึงเข้าใจว่าภาวะที่ไม่โกรธไม่เกลียดมีจริงๆภาวะที่ปราศจากความโลภความโกรธความหลงมีจริงๆภาวะนี้แหละเป็นภาวะที่จะช่วยตัวเองก็ได้มากช่วยญาติพี่น้องก็ได้มากช่วยสังคมประเทศชาติก็ได้มากเพราะไม่ได้ทำอะไรด้วยความโกรธความเกลียดด้วยอารมณ์แต่ทำอะไรด้วยเหตุผลโดยธรรมอ๋อภาวะแบบนี้เป็นแบบนี้เองเพราะฉะนั้นแม้จะดุด่าว่ากล่าวก็เพราะอะไรเพราะสิ่งนั้นหยาบมากหยาบจนต้องดุต้องเตือนต้องว่าเหมือนพระพุทธเจ้าท่านก็ขนาบนะท่านบอก พระสาวกทั้งหลายจะต้องทนกับคำสอน ของตถาคต ตถาคตจักขนาบแล้วขนาบเล่านะไม่เบื่อไม่หน่ายที่จะขนาบเหมือนในช่างตีเหล็กต้องการให้เหล็กคมเพราะนั้นต้องฟาดกระหน่ำลงไปตีลงไปเอาไปเข้าในเตาร้อนแล้วก็ฟาดลงไปฟาดลงไปไม่เหนื่อยไม่หน่ายที่จะตีที่จะเพื่อให้เหล็กนั้นดาบนั้นคมอย่างนั้นเถอะคมเพื่ออะไรเพื่อเอามาฟันกันเหรอไม่ใช่คมเพื่อจะเอามาเป็นประโยชน์ใช้งานใช้การเหมือนมีดเหมือนพระที่เอาไว้อะไร ปาดผลไม้ให้พวกเราได้กินรับประทานเราคงไม่ใช้มือนะปาดทุเรียนนะก็คงใช้มีดไม้นั่นแหละเนี่ยเพราะนั้นก็ต้องทำให้คมฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ยท่านต้องขนาบแล้วขนาบเล่าเพื่อหวังให้ผู้ที่มาศึกษาจะได้เป็นผู้ที่ลดละความเห็นแก่ตัวลงเห็นแก่ตัวลงเมื่อมีความเห็นแก่ตัวเกิดขึ้นขนาบทันทีเห็นแก่ตัวไปในทางพอมีความโลภก็เห็นแก่ตัวจะเอาพอมีความโกรธก็เห็นแต่ตัวจะเอาเหตุผลตัวเข้าฝ่ายเดียวไม่ฟังเหตุผลใครพอมีความหลงก็ปิดหูปิดตาหมดจะเดินตามเส้นนี้เนี่ยไม่มีใครมาเตือนได้เพราะหลงใช่แล้วหลงผิดว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นนี่แหละเนี่ยมีดพระเหล่านี้คือมีดพระของสติปัญญาที่ท่านจะต้องลับให้คมคมพอที่จะฟันความโลภความโกรธความหลงในใจตัวเองให้หมดไปให้เหลือแต่สิ่งที่ทำอะไรด้วยความเป็นธรรมเสมอไปนะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากคติธรรมคำสอนขององค์หลวงตาเอามาใช้ในยุคการนี้สมัยนี้เอาละแล้วก็ หลวงปู่มั่นนะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมันมีการต่อสู้กัน ทางหนองผือนาในได้ไปขอเมตตาหลวงปู่มั่นในฐานะที่เป็นคนที่นั่นอยู่ในเขตนั้นเข้าไปกราบขอเลยเพราะชีวิตแต่ละวันเสี่ยงมากเสี่ยงระเบิดเสี่ยงปืนผาหน้าไม้ที่จะทำลายเพราะเป็นช่วงสงครามก็เลยไปขอหลวงปู่มั่นท่านเมตตาเขียนนะ ปกติท่านไม่ทำไม่สอนให้ยึดในสิ่งเหล่านี้เลยท่านสอนแต่ให้ภาวนาเท่านั้นแต่นั้นคงเห็นแก่ชีวิตความตื่นกลัวของผู้คนในยุคสมัยนั้นท่านก็เมตตาเขียนใส่ผ้าให้นะท่านเขียนนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะท่านเขียนด้วยมือของท่านนะเพราะฉะนั้นธรรมบทนี้คาถานี้ก็เป็นคาถาที่สำคัญนะที่เกิดขึ้นมาก็คือพระพุทธเจ้าเรานั่นแหละท่านเป็นพระโพธิสัตว์ท่านเกิดนะเป็นนกยูงอยู่ในป่าท่านใช้บทนี้แหละคุ้มครอง นะ ภาวนาทำให้ตัวเองอยู่รอดปลอดภัยมาได้ยาวนานแสนนานเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นหลวงปู่มั่นท่านก็เอา ชีวิตของพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้าเราในครั้งนั้นเอามาเป็นบทธรรมก็คือความหมายก็เป็นความหมายที่ดีเป็นความนอบน้อมที่มีแต่ ผู้ท่านผู้หลุดพ้นทั้งหลาย ผู้หลุดพ้นจากความโลภความโกรธความหลงจากอาสวะกิเลสทั้งหลายนี่แหละท่านนอบน้อมแด่ผู้หลุดพ้นเหล่านั้นท่านนอบน้อมแด่ธรรมที่นำมาทำให้เกิดความหลุดพ้นคือวิมุตติธรรมเห็นไหมนะโมวิมุตติยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานี่เป็นบทที่ใช้ในการศึกสงครามที่หลวงปู่มั่นท่านพินิจพิจารณาท่านก็เลือกมาในยามที่เราเกิดความกระทบกระทั่งแล้วมันเป็น มีอาจจะมีส่วนที่กระทำอันตรายอะไรให้แก่เราก็นี้ก็เป็นบทหนึ่งที่น่าจะเอามาพินิจพิจารณาใช้อยู่เป็นประจำทุกเมื่อเชื่อวันนะก็นอกเหนือส่วนรู้สึกบทนี้ยาวไปดีที่สุดพุทโธพุทโธพุทโธอำนาจของพุทโธนี่พลิกเฮลิคอปเตอร์คว่ำลงนะพอพุทโธนะพุทโธหลวงตานะ เจ้าฟ้าหญิงเป็นผู้ประสบเหตุเองเพราะว่าแบบนั้นปั๊บเฮลิคอปเตอร์พลิกหงายขึ้นมาเลยนี่เกิดขึ้นแล้วในครั้งที่ท่านไปเกิดพายุฟ้าฝน พอเอ่ยพุทโธพอเอ่ยถึงหลวงตาท่านพ่อแค่นั้นพลิกกลับขึ้นมาเลยนั่นแหละนี่พระองค์เป็นผู้ที่เล่าเองเหตุการณ์ในครั้งนั้นท่านมาเล่าถวายให้องค์หลวงตาฟังเพราะนั้นเมื่อมีเหตุเพศภัยอะไรอย่าลืมพุทโธธัมโมสังโฆมีความหมายที่ดีต่อเราเสมอไปเอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา